สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ คอหวยรุมส่อง กล้วยไข่ประหลาด เจ้าของเชื่อมาให้โชค ไม่ผิดหวังได้เลขเด็ด พบกล้วยไข่ประหลาดออกเครือคล้ายพญานาค เจ้าของเผยตั้งแต่ปลูกกล้วยมาหลายปีเพิ่งเคยเห็นแบบนี้ครั้งแรกในชีวิต เชื่อมาให้โชคลาภคอหวยไม่พลาดเลขเด็ดลุ้นงวดวันที่ 16/10/64 วันที่ 11 ตุลาคม 64 ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเลขที่ 86/1 หมู่ที่ 8 บ้านหนองจอก ตำบลคนที อำเภอเมือง กำแพงเพชร พบนางนภาน้อยมาเจ้าของบ้าน ได้พาไปดูกล้วยไข่ประหลาดออกเครือยาวคดไปมา กลางเครือนับได้ 5 หวี ออกลูกนับได้ 83 ลูก ส่วนปลายมีปีกล้วยชูช่อ 1 ปลีคล้ายหัวพญานาค ตระหง่าน โดยเพื่อนบ้านที่ทราบข่าวก็เดินทางมาดูเช่นกัน นางนภาเผยว่าตั้งแต่ปลูกกล้วยไข่ทำเกษตรสวนผสมมานานหลายปี ไม่เคยเจอเหตุการณ์ต้นกล้วยออกเครือประหลาดแบบนี้มาก่อน ซึ่งถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต ได้เห็นกล้วยที่ลงมือปลูกไว้ด้วยตนเองออกมาประหลาดเช่นนี้ ถือว่าเป็นสิริมงคลเป็นเรื่องที่ดี มาให้โชคลาภอยู่เย็นเป็นสุข จากนั้นได้จุดธูปอธิษฐานขอโชคลาภพร้อมทั้งธูปเสี่ยงทายได้เลข 966 ส่วนเลขเด็ดนั้นจะไปเสี่ยงโชคหรือไม่ขอเก็บไว้ตัดสินใจในวันใกล้หวยออก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก thairath.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิป ช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ